Welcome to my world. Please pick your poison. Coffee, soup, or sweet potato pie. Please choose wisely.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับหญิงสาวที่ตามหาความรัก และโรแมนติกในชีวิตการแต่งงาน ที่เธอนั้นได้อ่านจากนิยายรักโรแมนติกในวัยเด็ก เธอนั้นมีชื่อว่าแนนซี่ ดอส เกิดในวันที่ 4 กันยายน ปี 1905 ที่บลูเมาน์เทน อลาบามา ประเทศสหรัฐอเมริกา แม่ของเธอนั้นมีชื่อว่าลูอิซาหรือเรียกสั้นๆว่าลู และเจมส์ เอฟ เฮลเซล แนนนี่นั้นเป็นลูกคนสุดท้องของพี่น้องทั้งหมด 5 คน มีพี่ชาย 1 คน และมีน้องสาวอีก 3 คน พ่อของเธอนั้นเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรง และเข้มงวดในทุกเรื่อง แม่ของเธอนั้นไม่ชอบ แต่ก็ไม่กล้าหืออือ เพราะว่าไม่อยากถูกทำร้าย เจมส์นั้นไม่ยอมให้ลูกๆไปโรงเรียน และบังคับให้ลูกๆของเขาทำงานที่ฟาร์มของครอบครัว และไม่ยอมให้ลูกสาวของเขา แต่งหน้าและแต่งตัวให้น่ารักเหมือนกับเด็กสาวทั่วไป เขาให้เหตุผลว่าเพื่อป้องกันลูกสาวจากผู้ชายหื่นกามทั้งหลาย แถมสั่งห้ามไม่ให้ไปร่วมงานรื่นเริงทุกอย่างด้วย แนนนี่นั้นเมื่อมีเวลาว่างก็จะชอบเอาหนังสือนิยายรักของแม่มาอ่าน แล้วก็ฝันหวานถึงอนาคตว่าจะต้องเจอชายหนุ่มที่มีความรักที่โรแมนติก แบบในหนังสือนิยายที่เธอนั้นอ่าน และต่อมาคอลัมน์ The Lonely Heart นั้นเธอชอบมากที่สุด เพราะเป็นการลงหาคู่ ถ้าเปรียบเทียบที่ไทย คงจะเป็นคอลัมน์หาคู่ชู้ชื่น ในหนังสือพิมพ์ข่าวสด หรือมาลัยเสียงรักของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสมัยก่อน ตอนที่เธอนั้นอายุ 7 ขวบ ครอบครัวของเธอได้ใช้รถไฟในการเดินทางไปเยี่ยมญาติของพวกเขา ที่ทางตอนใต้ของอลาบามา รถไฟนั้นได้เบรกกระทันหัน ทำให้หัวของเธอนั้นโขกเข้าไปกับเหล็กด้านหน้าที่เป็นที่กั้นระหว่างเก้าอี้ หลายปีต่อมาจากอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้แนนนี่มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง บางทีก็หมดสติไปเฉยๆ ทำให้เธอนั้นเกิดอาการโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นไปอีก ต่อมาในวัย 16 ปี เธอนั้นได้พบรักกับเพื่อนร่วมงานที่โรงงานผ้าลินินที่เธอนั้นได้ทำอยู่ ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าชาลีแบล็ก ทั้งคู่คบหาดูใจกัน 4 เดือน พ่อของแนนนี่ก็ให้ทั้งคู่แต่งงานกันในปี 1921 ชาลีนั้นเติบโตมาจากครอบครัวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่ของเขาไม่ต้องการให้แยกบ้าน ดังนั้นแนนนี่และชาลีเลยได้อาศัยอยู่ที่บ้านแม่ของเขา หลังจากแต่งงานเมื่อเข้าไปอยู่กับบ้านแม่ย่า ก็จินตนาการได้ไม่ยากว่าจะเกิดอะไรขึ้น แนนนี่ที่เคยอ่านหนังสือนิยายรักหวานชื่น แต่เธอคงยังไม่เคยอ่านหนังสือแม่ผัวกับลูกสะใภ้ที่อยู่บ้านเดียวกัน เพราะชีวิตที่เธอเจออยู่จริงๆตอนนี้ คือแม่ย่ากับลูกสะใภ้แบบคลาสสิก แม่ของชาลีชอบดึงความสนใจของลูกชาย ลูกชายคิดอะไรทำอะไรก็จะถูกไปทุกอย่าง ส่วนแนนนี่ทำอะไรก็จะผิดหูผิดตาเธอ คอยห้ามโน่นห้ามนี่ เอาใจแต่ลูกชายอยู่ฝ่ายเดียว แนนนี่แต่งงานมาได้ 6 ปี ตอนนี้เธออายุ 22 ปี มีลูกสาว 4 คน ที่เกิดในปี 1923 ถึง 1927 ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยมาก ชาลีนั้นห่างไกลจากพระเอกในนิยาย เขาติดเหล้า พอเมาแล้วก็ทำร้ายแนนนี่เป็นประจำ พอเจอเขาแบบนี้ แนนนี่ก็เลยเครียด หันไปหาเหล้าและบุหรี่ เครียดมากก็สูบมาก ทำให้เธอนั้นติดบุหรี่ สูบวันละเป็นซองๆ ทั้งชาลีและแนนนี่ ทั้งคู่ต่างก็คิดว่าอีกฝ่ายนั้นมีชู้ เวลาทะเลาะกัน ชาลีก็จะหายออกจากบ้านไปเป็นวันๆ ต่อมาในปี 1927 ลูกคนที่2และ3ของพวกเขานั้นได้เสียชีวิต โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ และคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากอาหารเป็นพิษ แต่ชาลีนั้นเชื่อว่าเกิดจากแนนนี่นั้นได้วางยาลูกสาวของพวกเขา ไม่นาน ชาลีได้พาลูกสาวคนโต ชื่อเมลวิน่าออกจากบ้านไป ทิ้งลูกคนสุดท้องที่ชื่อฟอรีนเอาไว้กับแนนนี่ หลังจากนั้นไม่นาน แม่ของชาลีก็ได้เสียชีวิตตามหลานทั้งสองคนไป ส่วนแนนนี่นั้นได้งานที่โรงงานผลิตฝ้าย ต่อมาในปี 1928 ชาลีได้นำเมลวิน่าลูกสาวคนโตมาคืนให้แก่แนนนี่ และได้ขอหย่ากับเธอ เมื่อทั้งคู่หย่ากัน แนนนี่ก็ได้พาลูกทั้งสองคนของเธอย้ายกลับไปที่บ้านแม่ เธอนั้นไม่รอช้า เห็นประกาศหาคู่จากคอลัมน์ Lonely Heart ก็สนใจในคำประกาศของโรเบิร์ตแฟรงกินฮอลโลสัน ต่อมาได้ทำความรู้จักและแต่งงานในปี 1929 โรเบิร์ต แนนนี่ และลูกสาวสองคนของเธอ ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่แจ็คสันวิลล์ แต่ว่าแต่งงานกันได้ไม่กี่เดือน แนนนี่ก็เห็นธาตุแท้ของโรเบิร์ตว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกับพ่อและสามีคนแรกของเธอเลย ชอบทุบตีทำร้าย ติดเหล้า ตอนนี้แนนนี่อายุ 37 ปี เมลวิน่าลูกสาวของเธอก็โตเป็นสาวแต่งงานและได้คลอดลูกชายคนแรก ชื่อโรเบิร์ต ลีเฮน ในปี 1943 และคนที่สองในปี 1945 แต่ลูกคนที่สองเกิดได้ไม่นาน หลังคลอดก็ต้องเสียชีวิตลง แต่สาเหตุการตายนั้นหมอไม่สามารถระบุได้ เมวิน่าหลังจากคลอดลูกเสร็จ เธอนั้นทั้งอ่อนล้าและยาก็ยังไม่หมดฤทธิ์ เชื่อว่าเห็นแม่ของเธอเข้ามาอุ้มลูกของเธอ และเอาปิ่นปักผมจิ้มไปบนหัวเด็ก แต่เธอนั้นไม่แน่ใจ เลยได้ถามสามีและน้องสาว พวกเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆแนนนี่ก็บอกว่าหลานตายแล้ว พอพวกเขาเข้ามาเห็นแนนนี่อุ้มเด็กทารก และมีปิ่นปักผมอยู่ด้วย แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ เมวิน่าก็ยังอาศัยอยู่กับแม่ของเธอเหมือนเดิม แต่เมวิน่าและสามีของเธอได้หย่าร้างกัน หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ต่อมาเมวิน่าได้พบรักใหม่ เขาเป็นทหารผ่านศึก เพิ่งจะกลับมาจากการรบจากสงครามโลกครั้งที่สอง แต่แนนนี่นั้นไม่ชอบว่าที่ลูกเขยอย่างมาก ทำให้แนนนี่และเมวิน่านั้นทะเลาะกันเป็นประจำ ไม่นาน เมวิน่านั้นได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อของเธอ ทิ้งโรเบิร์ตลูกชายของเธอเอาไว้ให้คุณยายแนนนี่เลี้ยง แต่พอเธอกลับมาลูกชายของเธอนั้นได้ตาย ในวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 1945 จากผลการพิสูจน์นั้น เกิดมาจากสภาวะขาดอากาศหายใจ แต่ไม่รู้ว่าเกิดเพราะอะไร 2 เดือนต่อมา หลังจากที่โรเบิร์ตตายไป คุณยายแนนนี่ก็ได้ไปรับเงินประกันชีวิตของหลานชาย ที่คุณยายนั้นได้ทำไว้เป็นเงินจำนวน 500 US ดอลลาร์ และในปีเดียวกันนั้น ญี่ปุ่นยอมลงนามจำนนต่ออเมริกา และถือเป็นการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง สามีของแนนนี่โรเบิร์ตก็ได้ไปร่วมเฉลิมฉลองดื่มอย่างหนัก พอกลับมาที่บ้าน ก็มาบังคับที่จะหลับนอนกับแนนนี่ เธอนั้นไม่ต้องการ แต่ก็ขัดขืนไม่ได้ พอตื่นเช้ามา แนนนี่ก็ไปรดน้ำต้นไม้ปกติของเธอ แต่บังเอิญหรือฟ้ากำหนด แนนนี่บังเอิญไปเจอขวดเหล้าที่โรเบิร์ตซ่อนเอาไว้ที่ต้นไม้ ไม่รอช้า เธอก็นำมาที่ครัว แล้วก็ผสมยาเบื่อหนูเข้าไป เมื่อโรเบิร์ตดื่มเข้าไป ก็ได้เสียชีวิตในตอนบ่ายของวันนั้น แนนนี่นั้นไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะตอนนี้เธอก็ย่างเข้าวัย 40 แล้ว เธอได้ลองหาคู่อีกครั้ง ที่คอลัมน์ Lonely Heart และได้พบกับสามีคนที่ 3 ชื่ออาลีแลนนิง แนนนี่ได้เดินทางไปที่เล็กซิงตัน รัฐนอร์ทแคโรไลนา และแต่งงานกับเขา แต่ก็เข้าอีรอบเดิม ติดเหล้าเจ้าชู้ และใช้ความรุนแรงภายในบ้าน จะนรกยังไงในบ้าน แต่นอกบ้านนั้นหวีดหวานกัน จนเพื่อนบ้านต่างชื่นชม ว่าเป็นครอบครัวที่รักกัน แต่ไม่นาน อารีนั้นเขาได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลว เพื่อนบ้านนั้นต่างเห็นอกเห็นใจแนนนี่เป็นอย่างมาก ไม่นานจู่ๆบ้านของพวกเขาก็เกิดไฟไหม้ คนที่ได้รับเงินประกันก็คือแนนนี่ หลังจากนั้นเธอได้เดินทางไปอาศัยอยู่ที่บ้านของโดวี่น้องสาวของเธอ แต่แนนนี่มาอาศัยอยู่ได้ไม่นาน น้องเธอก็ป่วยและตายในเวลาที่รวดเร็ว แนนนี่ในวัย 40 ปลายๆ ครั้งนี้ เธอได้หาเหยื่อ อุ๊ย ขอโทษกับพูดผิด เธอได้หาคู่ ไม่ได้ใช้คอลัมน์ Lonely Heart แล้ว เธอนั้นได้เข้าเป็นสมาชิกของบริการรับจัดหาคู่ ที่ชื่อว่า The Diamond Circle Club ไม่นานก็ได้พบเข้ากับสามีคนที่ 4 ชื่อริชาร์ด แอลมอร์ตัน ทั้งคู่แต่งงานกันในปี 1952 ในเมืองเอ็มโพเรียล รัฐแคนซัส คนนี้ดีหน่อย ไม่ได้มีปัญหาการดื่ม แต่เจ้าชู้ชะมัด ระหว่างที่อยู่กินกับริชาร์ด ลูอิซ่า แม่ของแนนนี่ได้มาอาศัยอยู่กับเธอ เนื่องจากต้องการคนดูแล เพราะเธอนั้นหกล้ม และได้รับบาดเจ็บที่สะโพก มาอยู่ภายใต้การดูแลของแนนนี่ไม่กี่เดือน แม่ของเธอก็ได้เสียชีวิตลง ในเดือนมกราคม ปี 1953 ริชาร์ด สามีคนที่ 4 ก็ตายตามในวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1953 และหลังจากที่แม่และสามีของเธอนั้นได้ตายลง 1 เดือนต่อมา น้องสาวอีกคนของเธอก็ได้ตายตามไปอีก เพราะเริ่มเข้ามาคลุกคลีกับแนนนี่ แนนนี่ยังไปต่อ เธอได้พบและแต่งงานกับซามูเอล อาศัยอยู่ที่โทซา โอกลาโฮมา ในปี 1953 ซามูเอลนั้นเป็นบาทหลวงประจำโบสถ์ คนนี้แหละ แนนนี่คิดว่าน่าจะใช่ชายในฝันของเธอ ผู้หญิงไม่เอา เหล้าไม่เกี่ยว และไม่ทำร้ายร่างกายเธอด้วย แถมชีวิตของซามูเอลยังน่าสงสารอีก เพราะภรรยาและลูกทั้ง 9 คนของเขานั้น เสียชีวิตจากพายุทอร์นาโด ในแครอล เคาน์ตี้ รัฐอาร์คันซอ ชีวิตไม่มีอะไร perfect ได้อย่างเสียอย่างซามูเอลนั้นไม่ชอบให้แนนนี่อ่านหนังสือนิยายรัก ดูทีวีรายการโปรดของเธอ รวมทั้งฟังวิทยุรายการที่เธอชอบ เขานั้นเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ จุกจิกจู้จี้ และยังควบคุมการใช้เงินของแนนนี่ด้วย แม้แต่เวลาที่เข้านอน ก็ต้องนอนเวลา 3 ทุ่มครึ่ง มีครั้งหนึ่งซามูเอลได้บอกกับแนนนี่ว่า ฉันนั้นเป็นคริสเตียนมาทั้งชีวิต เธอก็ต้องเป็นคริสเตียนด้วย วิทยุกับทีวีมันไม่จำเป็นสำหรับเธอ
I've been a Christian man all my life, and you're going to be a Christian woman. You don't need a radio and television.
หลังจาก 3 เดือนที่แต่งงานกัน ซามูเอลนั้นต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในวันที่ 5 ตุลาคม ปี 1954 หมอวินิจฉัยว่าติดเชื้อทางเดินอาหารอย่างรุนแรง แต่หลังจากที่หมออนุญาตให้กลับมาบ้าน 7 วันหลังจากนั้นในตอนบ่ายของวันที่ 12 ตุลาคม ปี 1954 พบซามูเอลนอนตายอยู่ที่โซฟา หลังงานศพแนนนี่ก็รีบไปรับเงินประกันชีวิตที่ทำเอาไว้ให้เขา2ฉบับ แต่การตายของซามูเอลนั้นได้ทำให้คุณหมอที่รักษาเขาก่อนหน้านี้เกิดความสงสัย เพราะว่าอาการป่วยของเขาไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นที่จะทำให้ตายได้ จึงได้สั่งให้ผ่าศพเพื่อพิสูจน์ ซึ่งพบสารหนูในปริมาณที่สามารถฆ่าช้างได้ทั้งตัวในร่างของซามูเอล และนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้แนนนี่นั้นถูกจับ แนนนี่นั้นได้รับสารภาพว่าได้ฆ่าสามี4คนของเธอ ซึ่งอันที่จริงแล้ว เธอไม่ได้ฆ่าพวกเขาเพื่อหวังเงินประกัน แต่ต้องการค้นหาความรักที่เหมือนดังนิยายที่เธอนั้นชอบอ่านต่างหาก และสาเหตุที่คนพวกนั้นตายก็เพราะว่าชอบกวนประสาทเธอ ทำให้เธอไม่พอใจ เช่นสามีคนที่5 แนนนี่บอกว่าเขาไม่ยอมให้ฉันดูรายการโปรดในทีวี ให้นอนในคืนที่อากาศร้อน โดยไม่ยอมให้เปิดพัดลม เขาเป็นคนที่ขี้เหนียว แล้วผู้หญิงที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ควรจะทำยังไงดี
He wouldn't let me watch my favorite programs on the television, and he made me sleep without a fan on the hottest nights. He was a miser, and, well, what's a woman to do under those conditions?
มีหนึ่งคนที่รอดจากสารหนูไปได้ คือสามีคนแรก เพราะเขานั้นกลัวแนนนี่มาก หลังจากที่ลูกของเขาทั้งสองคนเสียชีวิต เขาบอกว่าถ้าแนนนี่โกรธหรืออารมณ์ไม่ดี เขาจะไม่กล้าที่จะทานอาหาร หรือเครื่องดื่มที่แนนนี่ทำมาให้ทาน เพราะกลัวว่าเธอจะวางยาเขา นอกจากสามี4คน แนนนี่ยังได้สารภาพว่าได้ฆ่าแม่แท้ๆของเธอ น้องสาว2คน หลานอีก2คน และแม่ของอดีตสามีเธอ รวมทั้งหมด 11 คน แต่เนื่องจากเหตุการณ์นั้นครอบคลุม 4 รัฐ คืออลาบามา นอร์ทแคโรไลนา แคนซัส และโอคลาโฮมา ซึ่งแนนนี่นั้นถูกจับที่โอคลาโฮมา การตัดสินของศาลนั้นเลยถือเอาคดีสามีคนสุดท้าย เพราะว่าเกิดที่รัฐโอคลาโฮมา เธอนั้นได้รับสารภาพในวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 1955 ซึ่งในการสารภาพผิดของเธอนั้น ก็เหมือนจะมีความสุขในการเล่าเหตุการณ์ที่ฆ่าให้ฟัง เพราะว่าหัวเราะคิกๆตลอดเวลา จนได้มีฉายาให้เธอว่า Giggling Granny แต่ก็มีอีก2ฉายาที่เรียกเธอ คือ Jolly Black Widow และ Lonely Heart Killer แถมตอนออกมาจากห้องพิจารณาคดี ยังยิ้มหน้าบานออกมาด้วย เธอนั้นได้เล่าว่าได้ผสมสารหนูในกาแฟ ซุป และ sweet potato pie ตอนงานศพของสามีเธอ เธอยังเรียกเขาว่า My Sweet Potato Pie ครั้งหนึ่ง นักข่าวได้เข้าไปทำข่าวในคุก เธอบอกว่าบางทีคนทำงานในครัวไม่พอ ฉันเสนอตัวไปทำ แต่พวกเขาไม่ยอมให้ฉันทำ <laughs> เนื่องจากเธอเป็นผู้หญิง ศาลเลยไม่ได้ให้เธอรับโทษประหารชีวิต แต่ให้เธอติดคุกตลอดชีวิตแทน และเหยื่อที่เหลืออีก10คน ก็ไม่เคยได้มีการพิจารณาคดีเลย แนนนี่หลังจากติดคุกได้10ปี ก็ได้เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็งในเม็ดเลือดขาว ที่หอผู้ป่วยของเรือนจำรัฐโอคลาโฮมา ในปี 1965 ในวัย 59 ปี จนแล้วจนรอด พระเอกเหมือนในนิยายก็ไม่มีจริงในชีวิตจริงของแนนนี่ The Lonely Heart Killer ในการพิจารณาคดีนั้น เธอคิดว่าเหตุการณ์ที่หัวเธอนั้นโขกกับเหล็ก ในรถไฟสมัยเด็กนั้น จะต้องเป็นสาเหตุทำให้เธอเป็นแบบนี้ ถ้าชอบกดซับและไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ